สบายดีหลวงพระบางสวัสดีตอนเช้านะครับ นี่คือ วิถีชีวิตยามเช้าของ ชาวลาวเดิมลาวดั้งเดิมที่ แขวงหลวงพระบางสปป.ลาวนะครับ เรียกได้ว่าเป็นเมืองแห่งมรดกโลกนะครับผม ได้ถูกยกย่องจาก องค์การยูเนสโกนะครับ สบายดีแม่
โดย
กองแรกเนี่ยมันยังฮะ
อันนี้มันคั่วข้าวปุ้นคั่วมี
คั่วข้าวปุ้น
โดย
อันนั้นคั่วมี โอ้คั่วข้าวปุ้น
คั่วข้าวปุ้นคั่วมี
โอ้อันนี้เป็นเส้นมี
อันนี้เป็นตำราหลวงพระบางอันนี้นะคั่วข้าวปุ้น
โดย
<laughs>
อาหารดั้งเดิมหลวงพระบางครับพี่น้องคั่วข้าวปุ้น ในนี่ก็สิมีแม่นหยังนี่
อันนี้มันข้าวคั่วผักบัวจืนแล้วก็ผักหอมผักบัว
โดย
ซอยใส่
ขอบใจเด้อเดี๋ยวสิย่างรอกันเด้อ บรรยากาศตลาดเช้า สวัสดีน้องรัก น้องรักน้องเข้าไป ขายเครื่องใส่บาตร เวลานี้พ่อค้าแม่ค้ากำลังตั้งนะครับ อีกสักหน่อยนี่พึบเลย คนเต็มนะครับทั้งนักท่องเที่ยวจีน แล้วก็พี่น้องชาวลาวมาจับจ่าย หนังครับพี่น้อง หนังกับแจว
คนว่า
อันนี้ต้มเรียบร้อย
แต่ว่าคนหัวไฟกระเป๋า
แคบเนี่ย
ลงวันนี้
อันนี้แคบหนังควาย
กระเป๋าเนี่ยนั้นมีเงินเนี่ยนี่บ่มีเงินว่ามา
เป็นของกินบ้านๆพื้นบ้าน ในขวดนี่มันยังแม่นี่ น้ำผักโอ้
น้ำปู
น้ำผักน้ำปู น้ำผักน้ำปู พริกแห้งพริกผง นะครับที่พี่น้องชาวลาวเขามาว่างขาย ต้องมาในช่วงนี้นะครับต้องมาในช่วง เวลา ตั้งของ ถ้ามาสายอีกสักหน่อย มุนเลยครับพี่น้องนักท่องเที่ยวเต็มเลย ไข่ผำบ่เอ้ย
โอ้อันนี้มันไข่เยื่องไข่หยี่
ไข่ยังเกาะ
ไข่หยี่
ไข่งี่
แม่น ไข่แบบนี้เราเอาไปตากแห้งแล้วเรา
อ๋อ
เออ
น่าจะเป็น ตระกูลสาลายน้ำจืดนะครับพี่น้องแล้วก็หนังเค็ม เป็นหนังควายต้มนะครับเอาไปตากแห้งเอาไปทอด น้ำผักน้ำปูอันนี้เป็นอย่างเอ้ยเนี่ย
อันนี้มันปอด
ปอดแดดเดียว อะไรที่ไม่เคยเห็นก็จะได้เห็นนะครับ ปอดควายแดดเดียว นักท่องเที่ยวเริ่มมาแล้วครับ มาคูเครื่องไหวนะครับ กะหล่ำบักแตงบักทั่ว สบายดี ปลูกเองเหรอ
อันนี้แต่ปลูกเองแต่อันนี้เขาขายอยู่ตลาด
อ๋อ โอ้โดย
กับอันนี้ปลูกเอง
อันนี้ปลูกเองอ๋อมีปลูกเองบางส่วนนะครับ ผักพื้นบ้านนะครับ ถั่วต้มบักถั่วแล้วก็ ผักขี้หูด อยู่ลาวเพิ่นเอิ้นผักหยังแม่
มักผักเผือก
ผักเผือก อยู่ลาวเอิ้นผักเผือกอยู่ไทยเอิ้นผักขี้หูดอยู่ภาคเหนือของไทยก็เอิ้นผักขี้หูดเช่นกันครับ อยู่ลาวนี่เพิ่นเอามาเฮ็ดซุปผัก ปลูกเองบ่แม่เนี่ย เฮาปลูกเองหรือเฮารับเขามา
อันนี้ลาบ
อ๋อปลูกเองปลูกเองเป็นบางส่วน
โดย
ผักบางอย่างก็ปลูกเองบางอย่างก็รับมานะครับ บักเขือแหล่บักอื้อน้อย ต้มกินกับแจ่วนะครับ ยอดฟักทอง อันนี้เป็นงา เม็ดงา อ๋ออันนี้เพิ่นเอิ้นมะข่อเด้อครับพี่น้องอยู่ลาวเอิ้นมะข่อ แต่ว่าผมเห็นเพิ่นบายข้าวกิน หมักเบน <laughs> เพิ่นเอาไปบายข้าวกินแม่นบ่แม่นี่ หน่อขมนะครับพี่น้องโอ้บักมี ใหญ่
Das ist fermentiertes Gemüse. Ja, so ähnlich wie Sauerkraut.
ส้มผักสตรอเบอรี่
Das stimmt nicht sauer wie Sauerkraut. Das sind Bananenblüten. Ja, genau. Galanga. Galanga. Kann man auch essen, entweder gekocht wird oder roh.
พริกแห้งกระเทียมมะแขวน อันนี้หมากบกนะครับ เป็นแบบตลาดบ้านๆนะครับผม มะแขวนนะครับ
Das ist das Kaipen, ne? Diese Algen, die wir auch schon. Das kann man auch mitnehmen nach Hause. Das ist schon verpackt.
เป็นแผงลอยแบบ ชั่วคราวนะครับ ปูขายกับพื้นเลย
Ah, das ist Zuckerrohr. Nach dem Zuckerrohr, nach dem geschält und gehackt
บักทั่วดิน
hacken für
ผักสะเดา
ไอซีเขียวแบบสีเขียว
อ้อยนะครับ บวบ สบายดีแม่
เจ้าสบายดี
หนาวบ่
หนาว มานมือเนี่ย
โอ้บวบ เป็นผักพื้นบ้านด้วยครับ ผักชีผักสะเดาผักกาด อันใดเขาเอิ้นผักชีจืดไหม อ๋อ อยู่ไทยเอิ้นผักชีลาวด้วยครับพี่น้องอยู่ลาวเอิ้นผักชีจืด ผักชีลาวนั่นเองครับ คุณแม่บอกว่ามีทั้งปลูกเองแล้วก็มีรับมาจาก พ่อค้าแม่ค้าด้วยกันนะครับมาวางขาย อันนี้เรียกว่าหน่อขมนะครับเอาไปต้มเอาไปเผาหอม เผากินกับแจ่วนี่หอมอย่างคักครับ หอมขนาด ผักพื้นบ้านกับสิหลายแน่ สบายดีแม่อันเป็นแผ่นนี่เพิ่นเอื้อนยังครับ
ขนมบ้าบินแห่งบ่ได้ขายจักอันเทื่อเพิ่นมาถามแล้วมันบ่มีเขาบ่ได้ขายเทื่อ
อ๋อ ขนมบ้าบิน
ต้องซื้อถามแล้วต้องได้ซื้อลองม่านให้มันบ่ได้ขาย
ขนมบ้าบิน
ซื้อเจ้ามาเพิ่นมาลดค่า
ไก่บ้านนะครับ หนอนไม้ไผ่
那个球，哦，这些是球，这些是其他的。
โอ้อันนี้เป็นเห็ดครับพี่น้อง เห็ดป่าเห็ดลิ้นจือ โอ้ กบกบกบดูกบ
เขาก็เป็ดเขาว่ามีเป็ดนั้น7 ตัวแล้วอัน ตัวแม่ได้2 ตัว ผู้นี่มันได้2 ตัว
ร้านนี้เป็นปลาครับผม มันสุกหรือยังแม่ในปลาเนี่ย
ย่างสุกแล้วย่างแห้งแล้ว
อ๋อ อารมณ์ควันนะครับ
ปลาย่างทานธรรมชาติ
ย่างแห้งแล้วนะครับ สามารถเอาไปทอดไปย่างกินอีกได้เอาไปต้มยำต้มโคล้งได้อีกด้วยครับพี่น้อง
เรารู้ได้เลือกไป ผู้แบนเฮงเนี่ย
วิถีชีวิตยามเช้านะครับชาวลาวหลวงพระบาง นั่งขายผัก ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสินค้าเกษตรนะครับ ตอนนี้ยังเช้าอยู่นะครับ อาจจะยังไม่คึกคักเท่าไหร่ อันนี้เป็นของหวาน
So this one from the farm. From the farm.
อันนี้เป็นลูกเดือยนะครับ แล้วก็ข้าวโพด
แต่ก็ยังเห็ดเข้าไปแต่ละเขาบอกอดน้ำ
นั่งเลือกครับอีกว่าแม่
ซ้ำเลยมา
เอาได้เอาได้เป็นได้เดียวกัน เลือกได้ต้องแห้งนะแห้งเลยมั้ยน่ะ
โอ้ ซุปหางหมู ซุปหางบัวด้วยครับพี่น้องเนี่ย เฮ็ดได้หลายเมนูเลยในพวกนี้
สอง ผักเศษอีก
หางหมูต้ม หางวัวต้ม เผาต้มขูดขนมาเรียบร้อยนะครับ เอาไปเฮ็ดสมเอาไปเฮ็ด ซุป
เศษแม่ จะคนเศษมาสิ
ขนมข้าวกำอันนี้ขนมยังแม่
ข้าวต้มมัดกับเจลาแม่
ข้าวต้มมัดกับเจลาแมเอาปกข้าวใส่เป็นข้าวต้มหัวงอกบ่เนี่ย
เออ
บรรยากาศตอนเช้าๆ ผักตามฤดูกาลนะครับ ผักธรรมชาติผักพื้นบ้าน และก็อาหารตามฤดูกาลพี่น้องชาวลาวนางขาย เป็นระยะอยู่ริมฟุตบาทเลยนะครับ ปูขายกับพื้นเลย
จะนั่งผ้ามาลี
น้ำซีอิ๊ว
น้ำซีอิ๊ว
น้ำสาเย็น
น้ำซีอิ๊ว น้ำซีอิ๊ว โอเค
โอ้แล้วก็อุตส่าห์เขียนมาเนาะ
แม่นเราเอาภาษาอังกฤษเราบ่ได้ไปสร้างอ่านเนาะเขาแม่เราบ่เป็นภาษา
ปลาสดๆจากลำน้ำโขงนะครับ
เขียนภาษาลาวมาได้ค่ะไปอ่านบ่ เรียนไว้กับภาษาไทยนะ ภาษาอังกฤษล้วนๆเป็น
แล้วก็โซนท้ายๆตลาดก็จะเป็นสินค้าเบตเตอร์เลตนะครับ เสื้อผ้ารองเท้า กระเป๋าหมวก ขนมหวานนะครับ ขนมโบราณขนมดั้งเดิมของชาวลาวหลวงพระบาง
โอเค
ขนมต้มข้าวกำ จระแม อันนี้เพิ่นเอิ้นหยังเอ้ยเนี่ย
ไส้อั่ว
ไส้อั่ว
ไส้อั่วหลวงพระบาง
ไส้อั่วหลวงพระบาง อันที่เป็นแผ่นนี่เด้อครับนี่
ขนมบาบิน
อ๋อขนมบ้าบิน
เจ้า
บ้าบินใหญ่ตัวนี้
แล้วของหลวงพระบาง
ขนมบ้าบินหลวงพระบางนะครับเป็นแผ่นใหญ่ๆเลย อันนี้ส้มตัวนี้แหนมบ่
แหนมหมู
แหนมหมูโอ้ส้มหมู
แซ่บๆเด้อ
ชุดละจักพันเอื้อยนี่
สุด100,000 กีบ
ชุดละ100,000 กีบชุดละ10,000
ห่อละ10,000
ห่อละ10,000
สุดละแสน
สุดละแสน ชุดละแสนข้างในมี11ห่อโอ้คือห่อใหญ่ค่ะ ซอยไหนดีอันนี้มันบ่มีหยังมั้ย
ไม่ได้มีอะไรมีแต่แบบนี้แหละแต่เสื้อผ้านี่แหละสิทธิ์ส่ง คือกันบ่ทักก็ย่างไปเบิ่งนี่ไป